มันสิไปมาเขา เดี๋ยว
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิงวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ โดยการนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวนะครับ โดยคุณยายนะครับ ข้าวเหนียวมาเอาน้ำ มาเอาน้ำ มาที่ได้น้ำแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปข้าวแช่นะครับ ยายก็แช่ข้าวนะครับ ในน้ำ เขาเรียกว่าม่าข้าว
เอาไปเสิร์ฟ นี่เพิ่นสิว่าคือสิอ่อนไปแล้ว
นะครับ มาแล้วก็สิไปเซอะใส่นะครับ อุปกรณ์หวด หลังจากหม่าข้าวเสร็จก็เอามาใส่ที่หวดนะครับ หวดนึ่งข้าวเหนียว เสร็จแล้วก็เอาข้าวเก่ามาใส่นะครับ ข้าวเก่าที่เรากินไม่หมด อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เอามาทำเป็นก้อนเล็กๆลงไปนะครับ แล้วก็เอาไปร่วมนึ่งนะครับ แต่ฝาหม้อฝาปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปใส่ที่หม้อนึ่งนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ที่กินข้าวเหนียวนะครับ เขาเอิ้นว่านึ่งข้าวนะครับ เอิ้นนึ่งข้าวนะครับ พอทำเสร็จตรงนี้แล้วก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นเลยนะครับ รอจนกว่ามันจะสุกนะครับ จนกว่ามันจะสุก ถ้ามันสุกก็สังเกตได้ มันจะมีควันโผล่ขึ้นมาภายในหวดนึ่งข้าวนะครับ ก็แสดงว่ามันสุกนะครับ จากนั้นก็จะมานั่งรอนะครับ ถ้ามีภารกิจอย่างอื่นก็ไปทำรอข้าวมันสุกนะครับ ส่วนยายก็มานั่งรอ เพราะว่าตอนนี้มีกระติบข้าวมาแล้วนะครับ เป็นกระติบข้าวเปล่าพร้อมที่จะใส่ข้าวที่เราหุงใหม่นะครับ ก็รออยู่คงไม่นานเกินรอนะครับ ขณะที่นึ่งก็ต้องดูแลเรื่องไฟนะครับ ไฟ นะครับ วิธีนึ่งก็จะมีหม้อนึ่งนะครับ มีหม้อนึ่ง หม้อนึ่งนี่ใส่น้ำหลายบ่ยาย
ฮะ
หม้อนึ่งนี่ใส่น้ำหลายบ่
บ่หลายปานใด
ก็จะมีหม้อนึ่งนะครับ
มีแต่เขาสิเต็มขัน
มีหม้อนึ่งแล้วมีหวดนะครับ ภายในหวดก็จะเป็นข้าวที่เราหม่านะครับ ทำไมต้องหม่า สาเหตุที่หม่าเพราะว่ามันจะเอามานึ่งไม่สุกนะครับ จะทำให้ข้าวมันอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีควันขึ้นมา มีควันขึ้นมาแล้วครับ สังเกตง่ายๆ นี่มีควันขึ้นมานะครับ แสดงว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว นะครับ เป็นชีวิต วิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ที่ทานข้าวเหนียว เขาก็จะนึ่งข้าวเหนียวในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ ขณะที่รอก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะครับ อย่างเช่นก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับ ดูแลไฟอย่าให้ไฟมันดับนะครับ การนึ่งข้าว ข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียว ภาคอีสานก็ส่วนมากก็จะทานข้าวเหนียวกันนะครับ แต่ก็มีบางครอบครัวที่เขาทานข้าวเจ้านะครับ ข้าวสวยนะครับ แต่ครอบครัวนี้จะทานข้าวเหนียวนะครับ ก็ต้องมานึ่งให้ทุกท่านได้เห็นขั้นตอนการทำข้าวเหนียวกันนะครับ ช่วงนี้ยายก็จะหมั่นดูแลนะครับ มาพลิก มาพลิกนะครับ เพื่อที่อยากจะให้ข้าวมันสุกเท่าๆ กัน ดูนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมคนอีสานนะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์การทำมาหากินอยู่ตรงนี้ การทำกินนะครับ มีฟืน ที่สำคัญมีฟืน มีเตานะครับ เป็นเตาถ่านนะ แต่แบบไหนก็ได้ ถ้าไม่มีเตาถ่านก็ขุดหลุมนะครับ คนอีสานเขาก็จะขุดหลุม สังเกตตอนนี้ข้าวก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ มีควันขึ้นมานะครับ ผ่านขึ้นมา อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นก็มาดูนะครับ มาดู แล้วก็ถ้าติดตามช่องพี่บ่าวนะครับ ก็จะเห็นขั้นตอนต่างๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนอีสานเรานะครับ ตอนนี้ยายก็มาโกยเพื่ออยากจะให้ข้าวมันสุกเท่าๆ กันนะ สุกสม่ำเสมอ จากนั้นก็ยายก็จะมาเตรียมสถานที่ที่จะมีการเอาข้าวมา เขาเรียกว่าส่ายข้าวนะครับ ก็จะสังเกตดูของยายก็จะเป็นโบม มีโบมไม้นะครับ โบมไม้โบราณนะครับ โบมไม้โบราณนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หาดูยากนะครับ โบมที่เป็นไม้สำหรับการเอาข้าว ยายก็มาแล้วนะครับ เขาเรียกว่าส่ายข้าว ส่ายข้าว เอาข้าวมาทำให้มันเย็นลงนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่ายด้วยโบม โบมนี้หาดูยากนะครับ นี่เป็นโบมไม้ทั้งต้นเลย กว่าจะได้มานะครับ ทำให้มันเย็นลง พอมันเย็นลงมันจะง่ายต่อการเก็บรักษาแล้วก็ใช้ในการกิน ถ้ามันร้อนเกินไปนะครับ มันก็จะกินยากลำบากหน่อย แล้วก็มีกระติบข้าวนะครับ กระติบข้าว ใส่เอาไว้ กระติบข้าวคนอีสานนะครับ ใส่เอาไว้ ปิดให้เรียบร้อย แล้วนำไปเก็บไว้ พร้อมที่จะใช้ พร้อมที่จะกิน จากนั้นก็เก็บอุปกรณ์ได้นะครับ เก็บอุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนรายละเอียดต่างๆ ไม่ทันยายนะครับ ต้องขออภัย โบมก็จะดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็เก็บนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเก็บอุปกรณ์ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ขั้นตอนของการนึ่งข้าวเหนียว ก็ไปเก็บไว้ในสถานที่จะกินได้นะครับ พร้อมที่จะกิน เอาไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ยายก็จะเอากระติบข้าวลงในกล่องโฟม เพื่อเก็บรักษาความร้อนหรือว่าอุณหภูมิของข้าวนะครับ ไม่ให้มันเย็น ถ้ามันเย็นจะไม่อร่อยนะครับ ต้องเอาไว้ในกล่องโฟมเพื่อให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะกินนะครับ เอาข้าวเหนียวมาปั้นกินพี่น้องครับ นะ อาหารการกินตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ มื้อนี้กินหยัง มื้อนี้กินหยัง ของกินวางอยู่บนโต๊ะนี่แหละ มีหยังแน่ล่ะยาย มีหยังแน่ กับข้าวของยายมีอะไรบ้าง อันนี้มีหยังแน่แนวกินมื้อนี้ สิกินข้าวกับอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ่งยายอะ ได้หยังกินแน่มื้อนี้ แม่นหยังยาย ได้กับข้าวอีหยังมื้อนี้ ได้กับข้าวหยัง
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ทอดไก่ เอาจัดเตรียมทั้งหมดเลย ครับ อาหารการกินมื้อนี้เบิ่งเป็นทอดไก่ ทอดน่องขาไก่ มีฟักทอง มีลูกชิ้นนะครับ นี่คืออาหารมื้อนี้กินแบบง่ายๆ ยามมื้อแลงนะครับ จากนั้นก็พร้อมที่สิกินแล้วพี่น้องครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะกิน
เอา
นะครับ กินข้าว เอาน้ำมานำยาย อายุเยอะแล้วต้องมีน้ำอยู่ข้างๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นข้าวติดคอ กินข้าวต้องระวังเลยครับ อายุหลายแล้วนะครับ นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ กินข้าวเหนียว กินง่ายๆ นะครับ
มาเด้อ มากิน
เออ มาเด้อกินข้าว เอา เชิญแซ่บ เชิญแซ่บครับพี่น้องครับผม กินให้อร่อย มาพี่น้องครับ มากินข้าวนำกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อน
นึ่งบักแตง
นั่น มีปิ้งไก่ มีนึ่งบักฟักบักแตงนะครับ ตาแซ่บแท้ยาย แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่ติดตามฟัง ติดตามเบิ่งรายการของพี่บ่าวสวนจิกนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ในรายการต่อไป หรือคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่บ่าวเฮ็ดเรื่องอีหยังนะครับ ติดตามเรื่องหยังในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีของภาคอีสานของเฮานะครับ เดี๋ยวนำมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ